แสตมป์ อภิวัชร์เปิดใจ สาเหตุหายหน้าจากวงการไป 2 ปี ปกป้องภรรยาถูกคุกคามนายพลขู่หนัก แสตมป์ อภิวัชร์ เอื้อถาวรสุขศิลปินนักร้องชื่อดังเจ้าของเพลงฮิตมากมาย ที่ครองใจแฟนเพลงมาอย่างยาวนาน ได้ออกมาเปิดใจเล่าถึงเหตุการณ์สะเทือนใจ ที่เขาและภรรยาต้องเผชิญในช่วงหลายปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการคุกคามต่อภรรยาของเขา นิว จีริสุดา ที่รุนแรงถึงขั้นต้องพึ่งพากระบวนการยุติธรรมและนำเรื่องเข้าสู่ศาล แสตมป์เปิดเผยว่าการที่เขาหายหน้าไปจากวงการในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา ไม่ได้เกิดจากเหตุผลทางการงานหรือความเหนื่อยล้าจากการทำงาน แต่เกิดจากการที่เขาต้องต่อสู้เพื่อปกป้องภรรยาสุดที่รักจากการถูกคุกคามอย่างต่อเนื่อง จากบุคคลกลุ่มหนึ่งซึ่งเริ่มต้นเหตุการณ์นี้มานานกว่า 10 ปี เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นจากการที่ภรรยาของเขาถูกกล่าวหา และถูกสร้างเรื่องเท็จโดยบุคคลปริศนา ทั้งในวงการเพลงและในสังคมออนไลน์ แสตมป์เล่าว่าบุคคลดังกล่าวไม่มีความเกี่ยวข้องหรือรู้จักกับภรรยาของเขาเป็นการส่วนตัว แต่กลับสร้างสถานการณ์ให้เกิดความเกลียดชัง ปล่อยข่าวลือและเผยแพร่เรื่องราวที่บิดเบือน เกี่ยวกับตัวภรรยาของเขาในลักษณะทำลายชื่อเสียง โดยมีเป้าหมายเพื่อทำให้ผู้คนในวงการและนอกวงการเพลงเข้าใจผิดเกี่ยวกับเธอ ไม่เพียงแค่การสร้างข่าวลือเท่านั้น แต่ยังมีการบุกรุกเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวและงานของแสตมป์อีกด้วย ซึ่งในบางครั้งบุคคลกลุ่มนี้ถึงขั้นพยายามทำลายการทำงานของแสตมป์โดยตรง ในปี 2565 เหตุการณ์เริ่มรุนแรงมากขึ้น เมื่อแฟนของคู่กรณีซึ่งทำงานอยู่ในวงดนตรีวงหนึ่ง ได้ใช้ป้ายคล้องคอของทีมงานเพื่อบุกรุกพื้นที่หลังเวที ในงานคอนเสิร์ตที่แสตมป์ทำงานอยู่ บุคคลทั้งสองมักจะวงเวียนอยู่ใกล้ๆภรรยาของเขา ในระหว่างที่แสตมป์กำลังแสดงอยู่บนเวที บางครั้งถึงขั้นสร้างสถานการณ์โดยมานั่งร้องไห้ใกล้ๆกับภรรยาของเขา ทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันเป็นการส่วนตัว พฤติกรรมดังกล่าวสร้างความรำคาญ และความไม่ปลอดภัยให้กับภรรยาของเขาอย่างมาก แต่เนื่องจากภรรยาไม่ต้องการให้เรื่องราวบานปลาย และไม่อยากให้แสตมป์เดือดร้อน เธอจึงเลือกที่จะหลบเลี่ยงและแจ้งให้ผู้จัดงานช่วยดูแลเรื่องความปลอดภัยแทน อย่างไรก็ตาม ความพยายามในการหลีกเลี่ยงนี้กลับไม่สามารถยุติพฤติกรรมของคู่กรณีได้ ในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 มีเหตุการณ์ที่ทำให้แสตมป์และภรรยาต้องตัดสินใจฟ้องร้องคู่กรณีอย่างจริงจัง โดยในงานเทศกาลดนตรีแห่งหนึ่ง คู่กรณีได้ดักรอภรรยาของแสตมป์อยู่หน้าห้องพักศิลปิน และเริ่มเข้ามาประชิดตัวพร้อมกับกล่าวหาเธอด้วยถ้อยคำรุนแรง พฤติกรรมดังกล่าวถูกบันทึกคลิปวิดีโอไว้ โดยไม่ทราบว่าใครเป็นผู้ถ่าย จากนั้นคู่กรณีก็เริ่มกระจายข่าวว่าภรรยาของแสตมป์เป็นฝ่ายคุกคามพวกเขา ทั้งที่ความจริงแล้วคู่กรณีเป็นฝ่ายเริ่มเรื่องราวทั้งหมด เหตุการณ์นี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้แสตมป์และภรรยาตัดสินใจยื่นฟ้องร้องเพื่อยุติปัญหาที่เกิดขึ้น แสตมป์เล่าว่าในช่วงที่เรื่องราวเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย พวกเขาต้องเผชิญกับแรงกดดันอย่างมหาศาล โดยเฉพาะเมื่อพ่อของคู่กรณี ซึ่งเป็นนายพลยศพลตรีเข้ามาข่มขู่พวกเขาทั้งในและนอกศาล นายพลคนดังกล่าวนำเอกสารที่เกี่ยวกับตำแหน่งทางการทหาร และเกียรติประวัติมาเพื่อพยายามโน้มน้าวให้แสตมป์และภรรยาถอนฟ้อง พร้อมกับขู่ว่าหากพวกเขาไม่ยอมถอนฟ้อง อาจจะถูกดำเนินคดีทางการเมืองหรือคดีอื่นๆ นอกจากนี้ นายพลยังขับรถไปที่บ้านแม่ของแสตมป์ ถ่ายรูปแม่ของเขาเก็บไว้ และสอบถามข้อมูลส่วนตัวเพิ่มเติม ซึ่งเหตุการณ์นี้สร้างความหวาดกลัวให้กับครอบครัวของเขาเป็นอย่างมาก ในระหว่างที่เรื่องราวในศาลกำลังดำเนินไป แสตมป์และภรรยายังต้องเผชิญกับการคุกคามในชีวิตประจำวันอย่างต่อเนื่อง คู่กรณียังคงติดตามเขาและภรรยาไปทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงาน สนามบินหรือแม้กระทั่งบนเครื่องบิน แสตมป์เล่าว่าในครั้งหนึ่ง คู่กรณีถึงขั้นล็อกที่นั่งเพื่อมานั่งข้างเขาบนเครื่องบิน ซึ่งเขาตรวจสอบภายหลังและพบว่ามีการล็อกที่นั่งผ่านเพื่อนของคู่กรณีที่ทำงานในสายการบิน เรื่องนี้ทำให้แสตมป์ต้องยกเลิกการเดินทางด้วยเครื่องบินในประเทศทั้งหมด และขอโทษแฟนเพลงในจังหวัดต่างๆ ที่ไม่สามารถไปแสดงได้ตามกำหนด นอกจากนี้ ภรรยาของเขายังถูกแฮ็กบัญชีอินสตาแกรม และมีการใช้บัญชีดังกล่าวไปบล็อกคนจำนวนมากที่เกี่ยวข้องกับคู่กรณี เมื่อภรรยาของเขาปลดบล็อกและพูดคุยกับบุคคลเหล่านั้น ก็พบว่าทุกคนล้วนมีความเชื่อมโยงกับคู่กรณีในทางใดทางหนึ่ง รวมถึงอดีตสามีของคู่กรณีเอง ซึ่งเรื่องนี้ยิ่งทำให้แสตมป์และภรรยารู้สึกไม่ปลอดภัยมากขึ้น ในที่สุด ศาลได้มีคำตัดสินในปี 2567 ให้แสตมป์และภรรยาชนะคดี โดยคู่กรณียอมรับสารภาพในชั้นศาล และตกลงจ่ายค่าชดใช้เป็นงวดๆ อย่างไรก็ตาม หลังจากที่ศาลตัดสินแล้ว คู่กรณียังคงปั่นกระแสในโลกออนไลน์ กล่าวหาว่าภรรยาของแสตมป์เป็นโรคจิต และสร้างความเกลียดชังในสังคมอยู่เหมือนเดิม แสตมป์เปิดใจบนเวทีคอนเสิร์ตเมื่อวันที่ 15 มกราคม 2568 โดยเล่าถึงเรื่องราวทั้งหมด พร้อมประกาศเตือนคู่กรณีว่า หากยังไม่หยุดพฤติกรรมเหล่านี้ เขาและภรรยาจะดำเนินการทางกฎหมายอย่างเด็ดขาด และจะไม่ยอมให้มีการเจรจาใดๆอีก ท้ายที่สุด แสตมป์กล่าวขอบคุณแฟนเพลงที่สนับสนุนเขามาอย่างยาวนาน พร้อมยกย่องภรรยาของเขาที่อดทนต่อสู้กับเรื่องราวที่ยากลำบากนี้มาตลอด เขาทิ้งท้ายด้วยคำพูดที่สะท้อนความรักและการปกป้องครอบครัวของเขาว่า ผมดีใจที่ในที่สุดผมสามารถปกป้องนิวได้ และถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับผมหรือครอบครัว ผมขอบอกไว้ตรงนี้ว่า ชีวิตนี้ผมมีศัตรูเพียงคนเดียว